สวัสดีครับ พวกเรามาจากสายการเรียนวิศวกรรมศาสตร์ และสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ ผมนายปณิสังวร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ
ค่ะ นางสาวสุพิชา จำเล็ก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
ผมนายกิตติน กิจสุคน มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ
ค่ะ การจัดการเรียนการสอนของกลุ่มพื้นฐานวิศวกรรมศาสตร์ และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มุ่งเน้นให้นักเรียนที่มีความสนใจในคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ เพื่อพัฒนาพื้นฐานในการต่อยอดในการศึกษาในระดับอุดมศึกษาค่ะ
โดยวิชาในสายการเรียนของเรานะครับ จะมีวิชาแรกวิชาปฏิบัติการทางวิศวกรรมเบื้องต้น วิชาการเขียนแบบทางวิศวกรรมเบื้องต้น วิชาวิศวะอ่าวิชาวัสดุทางวิศวกรรมเบื้องต้น แล้วก็การออกแบบ แล้วก็การเขียนแบบ และการแสดงแบบสถาปัตยกรรมครับ
จากรูปภาพนะครับเราจะได้เห็นว่าเรามีการลงมือทำจริงในหลาย ๆ งานนะครับ เช่น รูปบนนะครับเป็นการฝึกทักษะการเขียนโปรแกรมระบบอัตโนมัตินะครับ หรือว่า พี แอล ซี นั่นเองครับ โดยเราใช้โปรแกรม จี เอ็กซ์ Work สาม นะครับในการเขียนโปรแกรมรันระบบให้เป็นอัตโนมัติครับ ตามโจทย์ที่อาจารย์สั่ง และรูปด้านล่างนะครับเป็นการใช้ฝึกการใช้เครื่องกลึงครับ ก็จะเห็นว่าเราจะได้ลงมือทำจริง มีการกลึงวัตถุจริง ๆ แล้วก็การใช้เครื่องมือเวอร์เนียร์ครับ ส่วนรูปด้านขวานะครับ เราจะเห็นว่ามีการต่อวงจรไฟฟ้าเบื้องต้น สอง เฟสหรือ สาม เฟสครับ แล้วก็มีการเรียนรู้การใช้เครื่องมือวัดทางไฟฟ้า เราก็จะได้เรียนรู้ว่าความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือการเครื่องมือวัดทางไฟฟ้า การต่อวงจร การใช้เครื่องมือต่างๆ ในวงจรไฟฟ้าครับ
โดยจากการที่เราได้เรียนสายการเรียนนี้นะครับทำให้เราได้รู้จักตนเองว่าเราต้องการศึกษาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์หรือคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จริงหรือไม่นะครับ เนื่องจากเราได้ลงมือทำแลบจริง ๆ ได้ฝึกการเขียนแบบ ได้ฝึกการต่อวงจรไฟฟ้าต่างๆนะครับทำให้เราสามารถรู้แล้วก็เข้าใจตัวเองได้มากขึ้นครับ โดยคณะที่เราสามารถไปต่อยอดได้นะครับ ก็มีคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม และคณะเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ